สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทรรศิกาเรือนไทยนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งบ้านน็อกดาวน์ที่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีค่ะ ขนาดบ้านหกคูณแปดเมตรสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงระเบียงนั่งเล่นนะคะ อันนี้จะเป็นระเบียงนั่งเล่นนะคะ ขนาดสามคูณสองเมตรค่ะ อันนี้ห้องโถงนะคะ ขนาดสามคูณห้าจุดห้าเมตรนะคะ นะคะ ภายในก็กุด้วยยิปซัมนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนค่ะ ขนาดสามคูณสี่เมตรนะคะกุด้วยยิปซัมหลุมสองชั้นนะคะ นะคะอันนี้ลงสีเรียบร้อยนะคะ สำหรับประตูก็จะเป็น ประตูสไลด์นะคะ นะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ขนาดสามคูณสี่เมตรเช่นกันนะคะ อันนี้เรากำลังลงสีพื้นนะคะ
เดี๋ยวจะเทราดเลย เงา
เงาวับวับอันนี้ก็เป็นกุด้วยยิปซัมนะคะ เป็นฝ้าหลุมสองชั้นนะคะ ทาสีตามใจชอบของลูกค้าได้เลยค่ะ อย่าลืมปิดหน้าต่างนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นภายในค่ะ ประตูข้างหน้าค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ภายในบ้านนะคะ เราเดินจากระเบียงเข้าก็เจอห้องโถงนะคะ ก็เจอห้องนอนสองห้องค่ะ สวยงาม
เป็นนั้นคุณพ่อ
กำลังลงสีนะคะ เดี๋ยวจะพาชม พาลูกค้าชมรอบนอกด้วยคลิปถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปภายในค่ะ สวัสดีค่ะ